เติมรอยยิ้มให้กันด้วยเสื้อ I'm Noob Christmas มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน Wipe On เท่านั้น ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ โอ้ มีคลาสใหม่ มีคลาสใหม่แล้วก็แผนที่นะฮะ ถูก reset เหรอ ให้กลายเป็นคริสต์มาส ความหนาวกำลังมาเยือนนะฮะ คลาสใหม่มีอะไรบ้าง ลองดู cutscene สิ claim diamond ไม่เคลมอะไรตอนนี้ อีกแล้วสองคนนี้นั่งเล่นกันตลอดอู้งาน คริสต์มาสกำลังมาแน่นอนครับผมคริสต์มาสอย่างนี้ เรามาพร้อมกับ เสื้อ I'm Noob Christmas นะครับ เป็นเสื้อที่ใส่แล้วมีรอยยิ้ม คุณจะยิ้มหวานแบบนี้ไปทั้งวันนะครับ เสื้อ I'm Noob Christmas มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน Wipe On เท่านั้น คลาสใหม่คลาสใหม่เมื่อกี้คือ teaser คริสต์มาสไม่เกี่ยวกับคลาส ไหนอะอ๋อนี่ Explorer นักสำรวจ ซื้อมาเลย แล้วก็ Brute Brute ห้าสิบ gem อ๋อเป็นโล่ครับ ให้โล่มาอันนึง Brute Shield โล่นี้สามารถลด damage ได้อ่ะแน่นอนโล่มันต้องลด damage อยู่แล้ว โล่นี้สามารถข่มขู่ศัตรูได้อ๋อไล่ได้เหรอฮู้ฮู้ฮู้อะไรอย่างงี้หรือเปล่า นี่คือเลเวลหนึ่งอ่ะต่อต่อต่อศัตรูลด damage ลงเป็นระยะเวลาแป๊บหนึ่งหลังจากที่เราสามารถข่มขู่ศัตรูได้อ่ะโอเคเลเวลสามโล่จะกลายเป็น Obsidian นะครับ เป็นโล่ Obsidian สามารถชาร์จแล้วก็ทำ shockwave ได้ คล้ายๆกับอันนี้ไหมที่เป็นชุดชุดที่มันชาร์จแล้วก็ระเบิดได้ น่าจะเหมือนกัน อ่ะ perk มา perk โลมาเลย Berserker ไม่เอา Base Defense ไม่เอา ครั้งละสามสิบ Brawler ไม่เอา Fisherman ไม่เอา Camper ไม่เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปลืองเปลือง Ranger นะฮะ เริ่มต้นด้วย โอ้ Revolver เหรอ เริ่มต้นด้วย Revolver สามสิบ นัด จริงๆ อยากได้ อยากได้เอเลี่ยนมากกว่าไม่ใช่เอเลี่ยนไซบล็อกเอเลี่ยนก็ได้นะ นี่คือ Brute Brute ใช้โล่ Brute หลักๆ น่าจะเป็นเรื่องสองคลาสนี้ใช่ไหม มา Brute Shield นี่คือโล่ โอ้อ๋อกลายเป็น Obsidian เลยเหรอ อ๋อ คือถ้าเกิดเลเวลหนึ่งเลเวลสองเนี่ยคือชาร์จไม่ได้ เลเวลสามชาร์จได้ ลด damage ลด อ๋อ ตรงนี้ไม่ทำ damage แล้วอ๋อเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมีเสียง อ๋อ ไล่ให้กลัวอย่างนี้ ไล่ให้กลัวได้ ไล่ศัตรูได้แต่ว่ามี cooldown ฮะ มี cooldown cooldown นานอยู่ อืม เหมือนเสียง เหมือนเสียง เหมือนเสียงตดมากกว่า <laughs> อ่ะ ไม่เน้นสู้ เน้นใช้โล่ โอเคครับ มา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 อือไล่กวางได้ไหมโล่ สามารถใช้ไล่กวางได้ไหม ไล่อะไรได้บ้าง ไล่ตรงที่แบบอยู่กันเยอะๆ เพื่อไปช่วยเจ้าหนูได้หรือเปล่า แต่มันหลายตัวนะ อาจจะยาก เอ๊ะ เมื่อกี้เราได้ perk อันนี้ไม่ใช่เหรอ เริ่มต้นด้วยรีเวอร์ ไหนมานี่ มานี่น้อง เออ ไปเลย โอ้โอ้แป๊บเดียวเองอะ แล้ว cooldown นานด้วย อืม ตดให้ดมเลย เป็นยังไงล่ะ เหม็นไหมล่ะ ตดให้ดมครับผม นี่คือความพิเศษของโล่อันนี้ และนี่คือคลาสสองดาว เอาสิ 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 คิดว่ายอมเหรอ คิดว่ากลัวเหรอ ฮะ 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 skill การเอาตัวรอดนั้นเรามีติดตัวอยู่ตลอดเวลา คิดว่าแค่นี้นายจะสู้เราได้ ฝันไปก่อนเลยเจ้าน้องหมา นี่คือบลูท ไฟฉายมา แป๊บหนึ่งไม่ต้องกระพริบ อืม โอ้ กวางมาแล้ว กวางมาแล้ว เอาโล่ให้ดูหน่อย นี่แน่ เป็นไง เป็นไง กลิ่นแรงไหม มานะ แป๊บหนึ่ง ให้เลือดเต็มก่อน เดี๋ยวลองดูว่า damage ลดแค่ไหน เขาบอกว่ากัน damage ได้ประมาณหนึ่ง ใช่ไหม สามารถลด damage ได้ ลดการโจมตีได้ แค่ไหน แอะแอะดมซะ ดมซะ <laughs> เดินไปส่งกลิ่นไป เรียกเป็นโล่สร้างกลิ่น อืม อาวุธหน่อยสิ อาวุธ อาวุธ ไรเฟิลก็ได้ อีกหน่อยน่าจะมีคลาสที่แบบเริ่มด้วย shotgun shotgun นี่ของ rare มาก แต่นะ พี่กลัวไหมพี่ <laughs> พี่เมินผมเหรอพี่ ผมขออาขออืมอาเออเออขวานก็ได้ มานี่ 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 มาให้หมด มาให้หมด มา เออ มา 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 อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งตรงนี้ มานี่ โอ้ เอ้าโอ้ อานุภาพของโล่นั้นรุนแรงมาก เอาไปดมซะ <laughs> เมินทั้งกลุ่ม โอ้โห มีประโยชน์มากเลยฮะ อ่ะ ทีนี้มาดู damage หน่อย damage damage อ่ะ มาลุม โอ้โห โอ้โห แต่หลายตัวไง แต่เลือดเกือบหมดหลอด เฮ้ย มันก็บล็อกเยอะๆอยู่นะ เพราะว่าเมื่อกี้กัดหลายตัว แต่ยังไม่เต็มหลอดเลยฮะ ต้องให้เต็มถึงจะเป็นอันนี้ shockwave แอะแอะไม่มีของเลยครับวันนี้ ของแทบไม่ spawn ไม่ drop เลย หายไปไหนหมด วันที่สามวันนี้กวางน่าจะมาแล้ว เรามาดูว่าโล่อันนี้ไล่กวางได้ไหมอ๋อวันนี้มีกบเออไม่เจอกบนานเลยอะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอยากลองใช่ไหมอยากลองใช่ไหมอยากลองดีใช่ไหม อืมเหม็นเหม็น จริงๆคือน่าจะเดินไปไกลกว่านี้นะ แบบให้พ้นวงไปเลยอะ คือถ้าเกิดใช้แล้วเออไม่เข้ามายุ่งกับเราแล้ว แต่เนี้ยไปแป๊บเดียวก็กลับมาอีกแล้วเห็นไหมอ่ะกัดมากัดมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้อยู่เกือบเต็มแล้วเกือบเต็มแล้ว เออระเบิด <laughs> เลือดเกือบหมดอืมก็คลาสสองดาวนะฮะเราจะคาดหวังอะไรจากอุปกรณ์จากคลาสสองดาวมากไม่ได้ มันก็ได้ประมาณนี้ โอ้เอาเจ้ากบไม่กลัว โอ้เจ้ากบไม่กลัว อ๋อ กลัวแป๊บหนึ่ง แต่เขาดึงเราเข้าไปใกล้ไง อ่า เดิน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  แต่เขาก็ดึงเราอยู่ดี หิวอีกแล้ว ไม่มีประโยชน์เลยฮะ ความมีประโยชน์เป็นศูนย์ ไม่มีประโยชน์อะไรทั้งนั้น มาเลยเจ้ากวาง โอ้ เอาใหม่ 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 <laughs> เขาไปซะแล้วอะ โอ้ <laughs> ไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับ ถือให้หนักมือทำไมก็ไม่รู้ เออ ให้มันรู้ไป ไม่รู้ซะแล้ว skill การเอาตัวรอดของเรานั้น เป็นยังไงฮะ ห้าตัวก็ห้าตัวเถอะ ไม่ต้องมาดึงเลย เฮ้ย วุ่นวายจริงๆ โอ้ ขอบคุณมากกระเป๋า โอ้ย เลิกดึงสักทีเหอะ ไม่ไหวกับนายแล้วนะ ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วนะ หึ หึ อะไรนักหนา แอะแอะ อาวุธไม่มีเลยครับวันนี้ ไม่เจออาวุธอะไรสักอย่างหนึ่ง ของสปอนแบบ อื้อหือ ไม่มีอะไรเลยอะ มีแต่แอะแอะ แต่ต้องใช้แอะแอะในการสู้นะครับ โอ้โห บุกและคืนนี้อาวุธยังไม่มีเลย <laughs> ถึงแม้ว่าอาวุธเราจะไม่มีแต่เรามี ไหน มายัง มายัง อือหือ อือ ตีมาเลย ตีมาเลย เออ เออ <laughs> ตดเหม็นใช่ไหม เออ มีประโยชน์มาก อืม ระเบิดซะ เป็นไงล่ะ กลัวไหมล่ะ กลัวไหมล่ะ เนี่ยจริงๆ คือน่าจะไปแบบไปไกลๆเลยนะฮะ คือ cooldown เนี่ยเขาเดินกลับมายัง cooldown ไม่เสร็จนะ นานอยู่ อ๋อ ตอนที่เขาโดนอันนี้ damage ก็ลด แล้วก็โล่ก็ลด damage ด้วย damage ก็เลยโดนไม่เยอะ อ๋อ โอเค มันทำงานซ้อนกัน แต่คือก็ไม่มีประโยชน์นะ มันน้อยมาก อือ <laughs> ขนาดระเบิดแล้วนะ <laughs> โอเคครับผม นี่คือคลาสแอร์แอร์นะครับ มันอาจจะมีประโยชน์ในบางจังหวะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ